สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พ้อพี่พ้อน้องอีกเทื่อนึงเนาะ มื้อนี้นั่งเย็นๆอยู่ใต้ฮ่มไม้ยางครับพี่น้อง ไม้ยางนานะครับ ปลูกมาเกือบ 10 ปีแล้ว ต้นส่ำนี้แหละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะหาเห็ดมาห้อยอยู่นะครับ มื้อนี้นะครับ มีแฟนคลับท่านหนึ่งเพิ่นโทรมาปรึกษาหารือนะครับ คือบ้านของเพิ่นนะครับ อยู่ชุมชนที่เพิ่นอยู่น่ะ มันจะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหนึ่งที่เขาเจ้าผลิตสุราพื้นบ้านนะครับพี่น้อง ผลิตสุราพื้นบ้านคือได้รับการอนุญาตเรียบร้อยแล้ว จดทะเบียนเสียภาษีอย่างเรียบร้อยแล้วครับ เป็นคล้ายๆกับสินค้าโอท็อปนะครับพี่น้อง เป็นสุราพื้นบ้านเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นว่าหยังล่ะ เหล้าโทนะครับพี่น้อง เพิ่นว่าเหล้าโทท่าน แล้วส่วนที่เหลือจากการผลิตนะครับพี่น้อง กากเหล้าโทหรือขี้เหล้าโทเหลือหลายๆ ซั่นว่า เอาไปเฮ็ดหยังแหน่ซั่น เห็นเขาเจ้าเทใส่กระบะไว้ทางหลังอันโรงผลิตนั่น ย่างกายซื่อกะเซ่แล้วซั่นว่าเมา <laughs> ได้กินว่าซั่น เพิ่นอยากว่าฮู้ว่าเอาไปเฮ็ดประโยชน์หยังได้แน่ซั่นนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยจะมาคุยกันนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งไปค้นคว้ามาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะ สำหรับกากเหล้าโทนะครับพี่น้อง กากเหล้าสาโทนั่นเองนะครับพี่น้อง ซึ่งในกากเหล้าสาโทนั้นจะมีข้าวนะครับพี่น้อง มีข้าว แล้วก็มีน้ำตาลหลงเหลืออยู่ มีแอลกอฮอล์แน่เหลืออยู่ แล้วก็บางเจ้าอาจจะใส่แกลบไปนำ อย่างเช่นไอ้หยังก็ที่เป็นไหนะพี่น้องนะครับ ที่เป็นไหนะ ที่ซื้อเป็นของฝากไหม มีหลอดดูดจูดนะ ดูดอุร้อยไห ดูดอุอุเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็นเหล้าสาโทชนิดหนึ่งคือกันนะครับ ผู้บางคนอยากมันเมาหน่อยเทเบียร์เสริมลงไปอีก ดึกเข้าไปคาซีสักลาก <laughs> นะครับ นั่นก็คือกากเหล้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเอาน้ำของเขาไปใส่เบิดแล้วนะครับ อาจจะเอาไปกลั่นเป็นเหล้าขาวหรือเอาไปกินเอาไปขายเบิดแล้วนะครับ เหลือแต่กากมันเฮ็ดหยังได้แน่ซั่นนะครับพี่น้องนะครับ อยู่ในกากเหล้านั่นนะครับพี่น้อง อุดมไปด้วยจุลินทรีย์หลากหลายชนิดนะ โดยเฉพาะพวกรากับยีสต์นะครับ ยีสต์เนาะพี่น้องเนาะ ตัวที่มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นแอลกอฮอล์นั่นแหละครับ ยีสต์นะครับพี่น้อง ยีสต์นี่นะครับ นอกจากจะเปลี่ยนน้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์ได้แล้วนะครับ ยังสามารถสังเคราะห์วิตามินบีได้นะครับ โดยเฉพาะวิตามิน B6 กับวิตามิน B12 นะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายคนเฮานะครับ การกินเหล้าโทนะครับ ในปริมาณที่พอดีพอดี ก็จะเฮ็ดให้ร่างกายได้รับประโยชน์นะพี่น้องเนาะ กินพอดีเด้ บ่แม่นดึกเอาจนปีนเผาลางงาง บ่แม่นเด้ อาจจะจิบจังหน่อยพอกินข้าวแซ่บเนี่ยครับ ก็จะได้ประโยชน์คือกันนะครับพี่น้องนะครับ โดยเฉพาะพวกวิตามินบีเนาะ เฮ็ดให้ร่างกายแข็งแรงนะครับพี่น้อง <coughs> กินข้าวแซ่บนอนหลับนะครับพี่น้อง นะครับ นอกจากนั้นนะครับ วิตามินบีที่ยีสต์สังเคราะห์ขึ้นนะครับ ยังสามารถกระตุ้นการงอกของรากได้นะครับเฮ็ดให้รากเดิน รากของต้นพืชนี่เดินดี รากงอกดี รากฟูขาว กินอาหารเก่ง ส่งผลให้พืชเจริญเติบโตได้นะครับ ฉะนั้นนะครับ กากเหล้าโทนะครับ สามารถนำไปทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับ พี่น้องนะครับ โดยจะหมักร่วมกับวัสดุอื่นบ่ว่าจะเป็นมูลสัตว์เป็นใบไม้นะครับ พี่น้อง ผักตบชวาหรือวัสดุอื่นๆที่พี่น้องหาได้ครับ ใส่กากเหล้าโทนี่เป็นหัวเชื้อได้เลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โดยบ่ต้องเติมจุลินทรีย์อื่นเข้าไป บ่ต้องพอดอหนึ่งบ่ต้อง ยูเรียยูเลอร์นะครับ พี่น้องใส่กากเหล้าโทนะถ้ามีในปริมาณหลายเนาะนะครับ สามารถเป็นหัวเชื้อเฮ็ดให้ปุ๋ยนั้นย่อยสลายได้ดีพอๆกันกับหัวเชื้อหมักปุ๋ยเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นอกจากจะย่อยสลายดีแล้วนะครับยังเฮ็ดให้ปุ๋ยหมักนั่น อุดมไปด้วย แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะไนโตรเจนนะครับ เพราะว่าในกากเหล้าหรือในตะกอนของเรานะครับพี่น้องมีไนโตรเจนสูงถึง 4-5% นะครับพี่น้องก็บ่ถือว่าธรรมดานะครับ <coughs> สำหรับแปลกกากเหล้าเนาะขี้เหล้าโทว่าเถอะ ขี้เหล้าในที่นี้หมายถึงไอ้ส่วนที่เหลือเมื่อเอาน้ำไปเลยเด้บ่แม่นคนเด้นะครับ ส่วนมากบ้านเฮาคันว่าขี้เหล้าก็หมายถึงคน โอ้บักนั้นขี้เหล้าเว้ย กินเหล้าเมาซุมื้อขี้เหล้าบัก <laughs> บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับหมายถึงกากเหล้านะครับเอาน้ำไปแล้วเหลือตอนมันเถอะนะครับพี่น้องเหลือแต่ตอนมันนะครับ ต่อมานะครับ นอกจากทำปุ๋ยหมักได้แล้วนะครับ กากเหล้านะครับ ถ้าหากพี่น้องมีบ่หลายนะครับ อาจจะได้มาจากปั้นหนึ่งสองปั้น หรือได้มาจากคุหนึ่งสองคุนะครับก็สามารถนำมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยรดต้นไม้โดยตรงเลย อย่างเช่นนำกากเหล้าโทหรือขี้เหล้าโทมาแช่น้ำนะครับ พี่น้องแล้วก็กวนกวนกวนคั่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 นเอาน้ำมันดีๆกากมันก็ห้วยเป็นปุ๋ยรอบต้นไม้ไป ส่วนน้ำของเขานะครับ สามารถรดต้นไม้ได้นะครับ พี่น้องกระตุ้นการงอกของรากแตกกิ่งก้านใบเฮ็ดให้ออกดอกออกผลดีนะครับ หรือจะฉีดพ่นก็ได้นะครับ พี่น้องนะครับ เพราะว่าอยู่ในน้ำกากเหล้าโทนะครับ จะมีน้ำตาล นะครับ ที่ยีสต์มันสังเคราะห์ขึ้นที่รามันสังเคราะห์ขึ้น สามารถ เป็นประโยชน์กับพืชได้นะครับ พี่น้องนะครับถ้ามีบ่หลายก็สามารถเอามาเฮ็ดน้ำหดผักหดต้นไม้ได้ก็งามขึ้นกันนะครับ พี่น้อง ต่อมานะครับ กากเหล้านะครับ สามารถใช้เป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ได้ เนื่องจากมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ พี่น้องมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดมาเถอะ นะครับ แต่แนะนำว่าต้องเอาไปตากให้แห้งนะครับ เพื่อกำจัดแอลกอฮอล์ให้เบิดซะก่อนนะ บ่แม่นว่าปั้นเจ้าของปั้นกินน้ำมาเหลือแต่ กากมันเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วเอาไปให้งัว <laughs> เมาตาย <laughs> ไล่โซนห้าโซนห้ามนะพี่น้องดีดหน้าดีดหลังบ่เป็นท่าเนี่ย เคยได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนี่ย ถ้าบ่ได้เลี้ยงปลาดุกนี่ คันอยากจับปลาดุกเนี่ยบ่ต้องไปลงน้ำให้มันเปียกบ่ต้องไปว่านแหให้เมื่อย เอา ขี้เหล้าโทนี่หรือกากเหล้าโทนี่สาดลงไปมันสิพากันมากินจุบจับจุบจับจุบจับ พอทันพอคาวมันก็สิเมาปลาดุกเมาแกงหัวซิดวุดวัดวุดวัดวุดวัด ให้ฟ้าวตัดก้านกล้วยหรือตัดต้นกล้วยแล้วจุ่มลงไปเลย นะครับ มันจะซิดต้นกล้วยเสียบจุบจับจุบจับจุบจับยกขึ้นมาเนี่ยปลาดุกห้อยเต็มกากสากอยู่ เพราะว่าหูดเอาหูดเอาแล้ว <laughs> อันนี้จักจริงจักเท็จจะได้ไม่รู้ <laughs> บ่เคยลอง เอาท่านใดเลี้ยงปลาดุกก็ลองๆมาเด้อพี่น้องเด้อ ขี้เหล้าโทสาดลงไปแล้วต้นกล้วยจุ่มตามหลังมันสิเสียบขึ้นมาคือจั่งแม่ใหญ่ลาวว่าบ่ คือจั่งผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเว้าบ่ <laughs> นะครับพี่น้อง อ่ะนะครับ ประโยชน์ของกากเหล้าโทนะครับ สามารถใช้เป็นอาหารสัตว์ได้นะครับพี่น้อง อันสุดท้ายนะครับ ลืมบอกไปนะครับ เซียนตกปลา นะครับ ฮู้กันดีนะพี่น้องเนาะ ใส่กากเหล้า เป็นส่วนผสมในอาหารตกปลาหรือเหยื่อตกปลานะครับ จะมีลำอ่อน มีขนมปัง มีกล้วยนะครับ แต่ในขนมปังนะครับ เจ้าก็จะมีการหมักเลยพี่น้อง อะไรหมักเพื่อให้เกิดยีสต์เกิดความหอม อันนี้ถ้าเฮามีขี้เหล้าโทก็บ่ต้องหมักยาก ใส่ขี้เหล้าโทเลย มันก็อาจจะเป็นจริงคือผู้เฒ่าเพิ่นว่า หว่านขี้เหล้าโทลงไปปลาหุ้มกินแล้วพากันเมา ซิดต้นกล้วยจุบจับจุบจับ <laughs> นะครับ สามารถเอาขี้เหล้าโทหรือกากเหล้าโทเนี่ยเป็นส่วนผสมในอาหารตกปลานะครับ ปลากินดีก็ทุกชนิดว่าซั่นเด้ โดยเฉพาะปลาสวาย ปลาตะเพียน ปลายี่สก ซุมมักเมาทั้งหลาย เหมือนกับทั้งปลาดุกนะครับพี่น้อง ถือกินห้อยๆเข้ามาเนี่ยจะเลี้ยวมาโลดนะครับพี่น้อง มักหลายกันเถอะ แต่ว่าบ่แม่นมักเหล้าแต่คนเนาะ ปูปลานาน้ำก็มักคือกัน ปลาก็มัก หมาแม่ลูกอ่อนก็ยังมักนะพี่น้อง <laughs> นะครับ แต่ก่อนเฒ่าแม่เราเฮ็ดเหล้าโท ยามเกี่ยวข้าวนะครับ กินน้ำมันเบิดแล้วก็กากมันเอาไปเทไว้ข้างเฮือน ปรากฏว่าหมาแม่ลูกอ่อน ไปกิน กินแล้วแล้วมาคอกบ่ได้ มาให้นมลูกบ่ได้เลย เพราะว่า จะเซหน้าเซหลัง เดินหน้าสาม ถอยหลังสี่ ถอยหน้าถอยหลัง <laughs> บ่ฮอดจักเทื่อ สุดท้ายล้มแอะลงแงงแงง <laughs> เมานะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ฉะนั้นเหล้าเดี๋ยวบ่เหลือนะครับ คนกินคนเมา หมากินหมาเมา <laughs> นะครับพี่น้องนะครับ อ้าว ก็นำสาระน่ารู้เกี่ยวกับกากเหล้าโทนะครับพี่น้อง มาบอกพี่บอกน้องว่าเฮ็ดหยังได้แน่ซั่น แฟนคลับเพิ่นถามมา อยู่ใกล้วิสาหกิจชุมชน เฮ็ดสินค้าโอท็อปเกี่ยวกับสุราพื้นบ้านนะครับ กากเหล้าเหลือหลาย เอ้า ก็แนะนำเฮ็ดปุ๋ยหมักเลยถ้าหลายนะครับพี่น้องนะครับ เฮ็ดปุ๋ยหมักแล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้เฮานะครับ หรือถ้ามันหลายแต่ก็เฮ็ดปุ๋ยหมักแล้วปั่นกันไปใส่ หรือจำหน่ายก็ดีคือกัน ก็ถือว่าเป็นปุ๋ยหมักที่มีคุณภาพ เติบหนึ่งอยู่นะครับ ปุ๋ยหมักจาก กากเหล้าโท ว่าซั่นก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ใส่หยังก็งาม ตามที่ขวัญใจชาวทุ่งเว้านะครับพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ทั้งขอขอบคุณสำหรับท่านที่ถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับกากเหล้านะครับ เฮ็ดให้ขวัญใจชาวทุ่งได้มาเฮ็ดเป็นคลิปในมื้อนี้เนาะนะครับ ที่แรกก็นั่งอยู่เฮ็ดเรื่องหยังเนาะ แต่ก็ได้ย้อนมี ท่านผู้ชมเพิ่นโทรเข้ามาปรึกษาหารือเกี่ยวกับกากเหล้าหรือขี้เหล้าโท แล้วเฮ็ดหยังได้แน่ ก็พอดีได้เอามาเฮ็ดเป็นคลิปปันพี่ปันน้องฟังเนาะ นอกจากกะ เพิ่นจะได้รับทราบแล้วก็ยังได้แบ่งปันหมู่นำ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอาคลิปนี้เพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ